ก็เป็นแค่ความทรงจำที่ไม่มีทางจะกลับ มา เหมือนเดิมแค่เพียงบังเอิญเผลอนึกถึงวันที่อยู่ด้วยกัน ข้างกาย มองดูเรารักกันกว่าใคร มันดีใช่ไหมที่ผ่านมา แค่ช่วงเวลาที่มีความสุข อยู่ในจินตนาการ
สวัสดีค่ะ Entertainment Now มาแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับหนุ่มๆ สายชิลทุ่งข้าวโพดหรือว่า CORNBOI นั่นเองไปพูดคุยกับเขากันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ ชื่อบอยครับเล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ ภูมิครับ ร้องนำครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเซิร์ชครับผม เล่นกีตาร์ครับ
ความทรงจำที่ไม่มีทางจะกลับ มาเหมือนเดิม
ก่อนอื่นเดี๋ยวถามถึงชื่อวงก่อน CORNBOI
ครับผม
มาจากอะไรคะ แล้วทำไมถึงสะกดเป็น บี โอ ไอ แทนที่จะเป็น บี โอ วาย คะ
ก่อนหน้านี้เราจะใช้ชื่อหนึ่งครับ ซึ่งมันยาวมาก ชื่อเต็มนะครับ ก็ชื่อว่า uh, From the day you gone I grow my corn every day
โอ้โห มันแบบ touching มาก
พอแบบพี่ยาวปุ๊บแล้วทีเนี้ยพี่เสือครับที่เป็นมือกลองแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามีข้าวโพดแล้วมีคำว่า
ค่ะ
corn แล้ว
อืม
เราอยากมีมาสคอตวง เป็นน้องข้าวโพดไหมน้อง CORNBOI
น้องคอนบอย
อ่าก็เลยกลายเป็นว่าแบบชื่อเล่นของวงมาในตอนนั้นนะฮะตอนที่ยังใช้ชื่อยาวอยู่เป็นชื่อเล่น
ค่ะ
CORNBOI แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆในมหาลัยก็จะเรียกว่าเฮ้ยแก๊ง CORNBOI อะไรเงี้ย
คือเติบโตมาด้วยกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมแล้วก็พอไปสักพักหนึ่งปล่อยเพลงไปก็มันก็เริ่มคนจำชื่อไม่ได้บ้าง search หาใน
อ๋อ อืม
YouTube ไม่เจอบ้างก็เลยเป็น CORNBOI ดีกว่าก็เลยใช้ชื่อ CORNBOI มาเลยฮะ
แล้วทำไมถึงเป็น บี โอ ไอ
บี โอ วาย มันไม่เท่ครับ มันไม่เท่ครับ
มันไม่เท่อะ
ใช่ไหม เอาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดค่ะ แค่เพียงบังเอิญเพลงนี้เนี่ยคอนเซปต์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผม
เกริ่นก่อนว่าเพลงเพลงนี้แต่งมาจากเอ่อเรื่องของเพื่อน คนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นมือเบสพวกเราเองชื่อชื่อโฟนครับชื่อโฟนนึกถึงเรื่องเก่าๆสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเมื่อก่อนมันก็ดีเหมือนกันเนาะเมื่อก่อนดูมีความสุขดีเนาะอะไรเงี้ยครับเขาก็มาเล่าให้ผมฟังอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยผมก็เคยมีอารมณ์แบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเอามาแต่งแล้วเพื่อนๆก็ชอบก็เลยเอามาทำ
อ่า อืม ค่ะ แล้วเพลงนี้พูดถึงอะไรอะคะ
นึกถึงเรื่องเก่าๆครับย้อนอดีตไปแล้วก็เรื่องที่ผ่านมามัน
อืม
มันดีมากเลยแต่ว่ามันผ่านมาแล้วยังไงเราไม่สามารถจะทำอะไรกับมันได้อีกแล้วอะไรเงี้ยครับใช่
อืม ได้แต่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องบอกว่า
ใช่ครับ
CORNBOI เนี่ยเล่าเรื่องราวไว้หลากหลายเลยนะคะ มีทั้งแบบเพลงเศร้า เพลงอกหัก แล้วเพลงนี้เนี่ยแตกต่างจากเพลงก่อนหน้านี้ยังไงบ้างอะคะ
เพลงนี้จริงๆแล้วตอนที่ผมแต่งจะมีความปลงๆนิดนึงมันจะไม่ได้แบบเศร้าเสียใจขนาดนั้นต่างกับเพลงอื่นๆที่แบบว่าถ้าเพลงไหนเศร้าก็จะแบบเศร้าไปเลยดิ่งไปเลยอะไรเงี้ยหรือถ้ามีความสุขก็
อืม
happy ไปเลยอะไรเงี้ย
เราต้องบอกว่าในส่วนของ เอ็ม วี อ่ะ CORNBOI ก็ทำเอาไว้ได้แบบดีโดดเด่นมากๆเลย พูดถึงเอ่อ เอ็ม วี เพลงนี้หน่อยค่ะว่ามีคอนเซปต์เป็นยังไงบ้างคะ
Chair Exhibition ครับมันคือการแบบว่าเหมือนที่เรานั่งเก้าอี้แล้วเรารู้สึกต่างกันยังไงแบบเก้าอี้ไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม ค่ะ
แบบแล้วก็เป็นเหมือนนัยยะเอ้ยนั่งเก้าอี้นี้แล้วความทรงจำในอดีตอันนี้กลับมาอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อืม
ก็ผมจะยกเครดิตให้คนเป็นทีมงาน เอ็ม วี เลยฮะตอนที่เสนอ เอ็ม วี กันผมก็แบบว่าเพลงมันประมาณนี้ครับพี่เพลงมันแบบว่าเล่าถึงเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเสนอคอนเซปต์ไปแบบเป็นเพลงเนาะเขาไปคิดมาต่อแล้วแบบว่ามันมันดีมากแล้วพอเขาถ่ายกันก็แบบว่าผู้กำกับกำกับดีทีมงานทุกคนไฟกล้องทำงานดีหมดแล้วก็นักแสดงก็แสดงดีมากอะไรเงี้ยมันเลยแบบ
อืม อืม
สุดยอดไปเลย
มองดูเรารักกันกว่าใคร มันดีใช่ไหมที่ผ่านมา
พูดถึง เอ็ม วี อีกแล้วค่ะ คือทำออกมาหลายเพลงมากๆ แล้วก็แบบกระแสตอบรับ เอ็ม วี ก็ดีมากๆด้วย ถามแต่ละคนเลยได้ไหมคะว่าตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงนี้แต่ละคนชอบ เอ็ม วี เพลงไหนของตัวเองมากที่สุดคะ
ของผมจะชอบ เอ็ม วี เพลงไวกว่านี้ครับ
อืม
เพราะว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ผมคนหนึ่งแหละทุ่มเทเยอะเพราะว่าในเพลงไวกว่านี้เราก็แสดงในนั้นด้วยแล้วก็
ว้าวว้าวค่ะ
ทุ่มเทถึงขั้นแบบวิ่งสะดุดล้มเข่าแตกเลยอะ
อ๋อเหรอเขาแตกจริงเหรอคะหรือว่า
ใช่ เข่าแตกจริงฮะเรื่องจริงเลยคือเป็นอุบัติเหตุเลยคือผมวิ่งแบบมองไม่เห็นแล้วผมสะดุดอะไรไม่รู้แล้วผมก็ล้มเลยอะ
เรื่องจริง อ๋อ แล้วเขาก็ใช้เลย
แล้วผมบอกผู้กำกับว่าฉากเนี่ยเอานะผมขออยู่เลย
อ๋อ
<laughs> ใช่ผมชอบผมชอบ
จริงๆชอบเพลงล่าสุดที่สุดครับใน
อืม
part เอ็ม วี นะครับเพราะว่า เอ็ม วี มันไปกับเพลงได้ค่อนข้างดีมากเลยแล้วก็แบบพอยิ่งดู
อืม
เอ็ม วี ไปก็ยิ่งอินกับเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยครับทุกอย่างดีหมดเลย
ค่ะ
เอ็ม วีใช่ใช่ใช่
ลงตัว ค่ะ
ของผมก็เหมือนภูมิครับ
ค่ะ
แต่พูดไปหมดแล้วล่ะแต่ขอเสริมทางภูมิก็รู้สึกว่ามันมี
อ่ะ
element อะไรที่รู้สึกว่า เนี่ยแหละอยากได้ว่ะมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้มาใส่ใน
อืม
เอ็ม วี ของเราสักทีก็
ผมฉีกอยู่คนเดียวเลยเนี่ยคุณไม่ไปไวกว่านี้กับผมบ้างเหรอ
ชอบ อืมนั่นแหละ
<laughs> จะได้จะได้แตกต่างแล้วแต่ละคนมีประสบการณ์แบบนั้นบ้างไหมคะว่าอยู่ดีมีความทรงจำไหนมี moment ไหนไหมที่แบบเผลอๆเนี่ยเราชอบบังเอิญคิดถึงมันขึ้นมาเอง
สีของ ในความทรงจำผมมันจะ relate กับเพลงด้วยอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบพระอาทิตย์ตกตอนเย็นแล้วก็ได้กลิ่นของสนามหญ้าโรงเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็อากาศมันจะชื้นๆนิดนึงแล้วก็ได้กลิ่นของดินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โห
อืม
คน nostalgia เลยว่ะอะไรเงี้ยก็บอก
อืม
ส่งบอกเพื่อนไปอะไรประมาณนั้น
ชอบนึกถึงช่วงสมัยเด็กๆครับ
ค่ะ
vibe ที่มันใกล้เคียงกับตอนเด็กๆแบบเอ้ยเด็กวิ่งเล่นกันหรือแบบว่าสถานที่เก่าๆที่เราเคยไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเออนึกถึงเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็สนุกดีเนาะอะไรเงี้ยใช่ๆประมาณนั้นครับ
อืม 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 ค่ะ
ของผมจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันผมจะเคยมีหมาอยู่ตัวหนึ่งที่ผมรักมากก็แบบว่าเวลาเจอหมาแบบพันธุ์เดียวกันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าคิดถึงหมาตัวนั้นที่แบบว่าเราเคยผูกพันด้วยเราอยู่ด้วยกันมานานอะไรเงี้ยพอหมาตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ
แบบตายจากเราไปเราก็แบบ
ไป
เฮ้ยเออคิดถึงตอนนั้นว่ะที่มีหมาอยู่อะไรเงี้ยมันแบบว่า
อืม
มันสนุกดีถึงเราจะแบบว่าไม่ได้ดูแลมันดีขนาดนั้นแต่เราก็แบบรู้สึกว่าพอเรามีมันอยู่มันก็สบายใจอยู่ดีก็เป็นคนที่พูดกับหมาแบบน่ารักขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเลยอยากจะมีโมเมนต์นั้นบ้างอะไรเงี้ยฮะ
น่ารักมากเลยค่ะเป็นความทรงจำดีๆเนาะเป็นความรักในวัยเด็กเนาะอืมพูดถึง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
process ในการทำงานหน่อยค่ะว่าทำงานแต่ละซิงเกิลแต่ละเพลงเนี่ยแต่ละคนมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากอะไร
เพลงจะเริ่มเริ่มมาจากผมก่อนนะครับ
อืม
ก็คือผมก็จะขึ้นเนื้อเพลงมาแล้วก็เอ่อดนตรีคร่าวๆอาจจะแค่กีตาร์อะไรเงี้ยครับส่งให้เพื่อนๆฟังถ้าสมมติเพลงไหนแบบเอ้ยชอบอยากทำกันต่อเอามาทำกันแล้วเพื่อนๆก็แยกไปทำในชิ้นของตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วยกันดูภาพรวม
อืม ทำงานกันแบบว่ามีอุปสรรคยังไงบ้างคะมีการทะเลาะกันบ้างไหมเพราะว่าแต่ละคนก็แบบถนัดในแต่ละด้านหมดเลย
ความเห็นไม่ตรงกันบ้างครับแต่ว่าโชคดีที่เอ่อวงเรามีห้าคน
ค่ะ อืม
แล้วถ้าอันไหนมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยก็เปิดโหวตเลยใช่มันมันก็จะลงตัวพอดีมีห้าคน
เปิดโหวตเลยเหรอเออดีจัง เราต้องบอกว่า CORNBOI เนี่ยคือฟอร์มวงกันมาประมาณสามปีแล้วเนาะตั้งแต่โควิดใช่ไหมคะแต่ว่ามีซิงเกิลเยอะมากๆเลยถึงสิบเอ็ดเพลงเลยใช่ไหมคะแล้วแบบนี้เนี่ยมีความคิดอยากจะลองทำอัลบั้มเต็มกันบ้างไหมคะ
ใช่ครับ
plan plan อยู่ครับแต่ว่าอาจอาจจะยังไม่ได้เริ่มเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นแต่ว่าคิดคิดกันไว้แล้วครับเริ่มเริ่มมาดูแบบคอนเซปต์ว่าจะกี่เพลงอะไรยังไงเริ่มแล้วใช่ครับ
เนี่ย ค่ะ อืม วันนี้เราก็ได้รู้จักตัวตนของ CORNBOI มากขึ้นเลยนะคะสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็ตั้งใจทำงานกันมากๆเลยอยากให้ฝากถึงซิงเกิลแค่เพียงบังเอิญนะคะ
ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ เพลงใหม่ล่าสุดจากพวกเรา CORNBOI นะครับ เพลงแค่เพียงบังเอิญนะครับ หรือว่าเพลงภาษาอังกฤษว่า Nostalgia นะครับ เป็นเพลงหนึ่งที่ทำให้คุณย้อนกลับไปถึงอดีตที่คุณคิดถึงมัน ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าตอนเมื่อวานหรือตอนวันไหนก็ได้ เป็น everyday listening แล้วกัน คือฟังได้ทุกวัน
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้เราคิดถึงอดีตไปกับเพลงได้เลยนะครับ
ทุก streaming platform เลยนะครับ หรือถ้า YouTube ก็ Wafer Record นะครับ แล้วก็ social media ต่างๆ ก็ conboy dot from the day ครับผม
และนี่คือ CORNBOI นะคะคุณผู้ชมวันนี้ Entertainment Now หมดเวลาแล้วนะคะสามารถติดตามรายการย้อนหลังแล้วก็อัปเดตทุกข่าวสารความบันเทิงได้เลยในทุกๆช่องทางของ MONO ยี่สิบเก้า นะคะวันนี้น้ำขอตัวลาไปพร้อมกับ CORNBOI เลยสวัสดีค่ะ
จะกลับ
สวัสดีครับ
มา
บ๊ายบาย
เหมือนเดิม